สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการตั้งค่ากล้อง Olympus นะครับให้กลายเป็นกล้อง Point and Shoot ได้นะครับ Point and Shoot ในที่นี้นะครับก็คือจะทำหน้าที่คล้ายๆกล้องมือถือนะครับก็คือขอแค่คุณ Focus เข้าเนี่ยได้ภาพแน่นอนนะครับมีหลายคนถามผมนะครับว่าบางทีจะต้องเอากล้องไปให้ญาติยืมนะครับให้พี่ให้น้องยืมเอาไปใช้งานถ่ายงานโรงเรียนหรือถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับคนที่เขาไปใช้เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความสามารถในการปรับกล้องอะไรละเอียดมากมายนักนะครับเขาขอแค่ถ่ายออกมาได้ภาพก็พอนะครับเราก็จะมาปรับตั้งกล้องให้สามารถทำแบบนั้นได้นะครับซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้โหมด P มากกว่าการใช้โหมด auto นะครับถามว่าทำไมถึงใช้โหมด P นะครับก็คือโหมด auto เนี่ยเวลาเรากดปุ่ม Focus ลงไปครึ่งหนึ่งเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับกดลงไปครึ่งหนึ่งจึ๊กเนี่ยอย่างนี้นะครับโหมด auto เนี่ยมันจะวิ่งหา Focus ให้เราเองนะครับแล้วก็ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันจะหลุด Focus แต่ในขณะเดียวกันที่ถ้าเป็นโหมด P เนี่ยจุด Focus ถ้าเราตั้งไว้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วเรา Focus เองเนี่ย Focus ด้วยตัวเองเนี่ยโอกาสที่มันจะหลุด Focus เนี่ยมันก็จะน้อยลงมากนะครับว่าแล้วก็เรามาลองตั้งค่ากันไปพร้อมๆกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมขอเสนอให้ใช้โหมด P นะครับก็ปรับโหมดด้านบนนี้นะครับมาที่โหมด P ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดกล้องกันเลยนะครับ เราจะเซต อะไรนิดหน่อยนะครับ เปิดมาเสร็จนะครับ เราเข้าไปที่ส่วนเมนูนะครับ เมนูฟันเฟือง มาที่ฟันเฟืองตัว E นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมี สาม ส่วนนะครับที่เราจะเข้าไปยุ่งนะครับ ก็คืออันแรกนะครับ ไอ เอส โอ Auto ตรงนี้นะครับ จิ้มขวาเข้าไปนะครับ แล้วค่า default โรงงานเนี่ยมันจะมาเป็น พี เอ เอส อย่างนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น all หมดเลยนะครับ การเซตค่าตรงนี้นะครับจะทำให้เราสามารถใช้ Auto ไอ เอส โอ ได้กับทุกโหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะ พี เอ เอส เอ็ม หรือแม้แต่โหมดฟิลเตอร์บางอันก็สามารถใช้งานได้นะครับ อันต่อไปนะครับที่เราจะเข้าไปเซตกันนะครับ ก็คือในส่วน ไอ เอส โอ Auto Set ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับจะมี สอง ส่วนนะครับ จะมีส่วนที่เป็น default กับ high limit นะครับ ถามว่ามันคืออะไรนะครับ ค่า default กับ high limit ใน ไอ เอส โอ Auto Set ตรงนี้จะเปรียบเสมือนการตั้งความกว้างในการเลือกใช้ ไอ เอส โอ ของกล้องนะครับ ก็คือกล้องเนี่ยมันจะวัดแสงให้เราแล้วก็จะคำนวณการใช้ ไอ เอส โอ ให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับ ค่าเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อย นะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปเซต high limit ไปที่สุดของเขาเลยก็ได้ครับ สองหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับ ตั้งไว้สุดเลยก็ได้นะครับ คือยังไงได้ภาพแน่นอนนะครับ ถ้าเราตั้งแบบนี้บางครั้งถ้ากล้องมันคำนวณไปที่ ไอ เอส โอ สองหมื่นห้าพันหกร้อย เนี่ย บางทีอาจจะมีน้อยเยอะนะครับ โดยจริงๆเนี่ยเขาใช้กันอยู่ประมาณแค่ หกพันสี่ร้อย นี่ถือว่าโอเคแล้วครับ ในสำหรับในกล้องตระกูล เอ็ม สี่สิบสาม เนี่ย ไอ เอส โอ หกพันสี่ร้อย เนี่ยถือว่าก็เยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ได้กังวลเรื่องน้อยขอให้ได้ภาพก็พอนะครับ ตั้งไว้สูงสุดเลยนะครับ ยังไงได้ภาพแน่นอนนะครับ ตั้งไว้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้เราเซตค่าเลยเรียบร้อยแล้ว พอหลังจากนั้นกำลังจะส่งกล้องไว้ให้เขาใช้แล้ว เราก็เข้าไปเซตตรงนี้เพิ่มนิดนึงนะครับ เปิดหน้า Super Control ตรงนี้ก็ได้นะครับ ปรับค่า ไอ เอส โอ ตรงนี้นะครับ ให้กลายเป็น auto นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ พอเวลาเอากล้องไปใช้งานเนี่ย มันก็จะคำนวณทุกอย่างให้เราเสร็จสรรพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ารูรับแสง Speed Shutter รวมทั้ง ไอ เอส โอ ด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราไปตั้ง limit ของ Auto ไอ เอส โอ ให้แล้วนะครับ ก็คือมันก็จะขยับเต็มที่นะครับ ข้อดีของการตั้งค่ากล้องแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะทำให้เราถ่ายภาพออกมาได้ภาพแน่นอนนะครับ ยังไงก็ได้ภาพนะครับ ถ้าคุณ Focus ไม่หลุดนะครับ ได้ภาพแน่นอน แต่ข้อเสียก็คือ คือทำอะไรมากไม่ได้ แต่ถ่ายภาพอะได้ภาพแน่นอนนะครับ ยังไงก็ลองเอาวิธีส่วนนี้นะครับ ไปปรับกับกล้องคุณนะครับ เวลาคุณจะใช้เองหรือเอาไปให้คนอื่นใช้ก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมแนะนำให้ใช้โหมด P มากกว่าการใช้โหมด auto นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับก็คือโหมด auto เนี่ยบางทีระบบ auto focus เนี่ยบางครั้งก็ไป Focus อะไรก็ไม่รู้นะครับ บางทีก็หลุด Focus ไปบ้าง หรือบางทีก็จะถ่ายคนแทนที่มันจะ Focus หน้าคน บางทีมันไป Focus อะไรก็ไม่รู้นะครับ ยังไงก็ลองเอาวิธีส่วนนี้นะครับไปประยุกต์กับการใช้งานของคุณดูแล้วกันนะครับ ครับ หลังจากดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe ที่อยู่ด้านขวาล่างนะครับ จะมีลูกศรโผล่มาให้เห็นตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook ให้ด้วยนะครับ ชื่อเพจว่า Hudlenklong นะครับ จะมีข้อมูลบอกอยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ